ตอนแรกก็เห็นเงียบๆเหมือนจะรักมั่นในสโมสร everton แต่สุดท้ายคนเราก็ต้องคิดถึงอนาคตและปากท้องเอาไว้ก่อน jarradbranthwaite นะครับเซนเตอร์ฮาฟของ everton เริ่มออกอาการงอแงว่าจะไม่ต่อสัญญาใหม่ซะแล้วครับ เว้นแต่ว่าสโมสรจะให้ค่าเหนื่อยเท่ากับที่ manchesterunited เสนอมาให้ครับ everton ได้ตั้งราคาแบรนท์เวทไว้สูงถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับ เนื่องจากไม่ได้ต้องการขายกองหลังดาวรุ่งคนนี้ โดยก่อนหน้านี้พวกเขาก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอของทีมปีศาจแดงมาแล้วถึง สอง ครั้งนะครับ ที่ให้ราคามา ห้าสิบ ล้านปอนด์ ค่าเหนื่อยที่กองหลังวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ได้รับจากทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และสโมสรเตรียมที่จะต่อสัญญาใหม่กับเขานะครับ เนื่องจากมองว่าเขาคืออนาคตของทีม แต่อย่างไรก็ตามครับ การเจรจายังไม่คืบหน้า เนื่องจากแบรนท์เวทได้ตั้งข้อแม้ไว้ว่าจะต่อสัญญาก็ต่อเมื่อ everton ให้ค่าเหนื่อยเท่ากับที่ทีมปีศาจแดงได้เสนอให้เขาที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ครับ อัตราดังกล่าวนี้เป็นตัวเลขที่สูงเกินกว่าที่ everton จะจ่ายได้นะครับ อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามในการบีบให้ everton ต้องขายเขาออกไปนั่นเองครับ manutd ได้ซื้อเลนี่โยโรจากลิวนะครับในราคา ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ แต่ก็ยังต้องการผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเพิ่มอีก เนื่องจากในตอนนี้พวกเขาเหลือเพียงลิซันโดมาร์ติเนสคนเดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นที่พึ่งให้กับทีมได้ และยังมีข่าวว่ากำลังจะหาทางขายแฮร์รี่แม็กควายอีกต่างหาก ทำให้มีที่ว่างในตำแหน่งนี้อีกเยอะครับ คาดว่าการเจรจาระหว่าง everton กับแบรนท์เวทน่าจะต้องคุยกันอีกนานกว่าจะได้ข้อสรุป ซึ่งอาจจะเป็นช่วงใกล้ปิดตลาดกันเลยทีเดียวครับ